สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำจำปาดะ วันนี้เราทำขนมจำปาดะธัญพืชกันเนาะเพื่อสุขภาพ ใครบอกกินจำปาดะแล้วอ้วน ไม่เลย นี่จำปาดะที่เราปั่นแล้วนะคะ นี่สีส้ม ดูเนื้อสีส้ม ใส่ก็ประมาณ 400-500 นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่เราที่เราจะใส่นะคะ โอเค อันนี้คือไซเลียมฮัสนะคะ ก็คือใยอาหารจากธรรมชาติแบบนี้เลย กินแล้วถ่ายง่าย นี่เราก็ผสมน้ำเนาะ ให้มันพองขึ้นมา ก็ใส่ลงไปเลย คือง่ายๆ เราอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าเราชอบอะไรก็ใส่ โอเค คนๆ ให้เข้ากัน นั้นก็นี่ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเราก็ซื้อแบบเป็นไงคะ ออร์แกนิกเนาะ ข้าวโอ๊ตออร์แกนิก ใช้แบบออร์แกนิก กินแล้วดี มีสุขภาพเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย นี่ข้าวโอ๊ต ใส่ประมาณสัก 5 ช้อนโต๊ะไปเลย โอเค แล้วเราก็จะใส่ นี่คนๆ นะ คือง่ายๆ ทุกอย่าง ง่ายสุด คนทุกอย่างลงไปเลย โอเค อันนี้ก็คือเมล็ดแฟลกซีดนะคะ อันนี้คือเรามีเหลือเนาะ ใส่ลงไปหมด โอเค มา แล้วก็เมล็ดงาดำ แล้วเราจะใส่เลย ใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ อยากกินเท่าไหร่ใส่ไปเลย งาดำก็ต้องมางาขาว นี่ ใส่ไปเลย แล้วก็คืออันนี้เม็ดปักปลีนะคะ ตัวนี้กินอร่อย ก็ใส่ลงไป น้ำขี้เมาขาดไม่ได้เลย นี่คือโอเมก้า 3 สูงมาก ใส่ลงไป จากนั้นก็คือ นี่ แครนเบอรี่ ใส่ลงไปเพื่อความเปรี้ยวนิดหน่อย เพราะว่ามันหวานเนาะ นี่มะพร้าวจ้า มะพร้าวผง พูดเลยชอบมาก อันนี้หอม แล้วก็อันนี้คือโกจิเบอร์รี่ ดูสายตาสั้นไป แก่แล้ว ตาพร่างพราว มา อันนี้คือลูกเกดนะคะ อันนี้ลูกเกดธัญพืช อันนี้อร่อย มีสีแดงแล้วก็สีทอง ใส่ลงไปเลยที่เราชอบ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคืออินทผลัม นี่ใส่ลงไปเลย แค่นี้ง่ายๆ ทุกอย่างหมดแล้วเนาะ โอเค อะไรที่ยังไม่ได้ใส่บ้าง หมดทุกอย่าง อ๋อ เมล็ดอัลมอนด์ อัลมอนด์ อัลมอนด์ อัลมอนด์คืออัลมอนด์แห้งเนาะ ก็ใส่ไป เราชอบกินอัลมอนด์ก็วางไป ทำง่ายๆ ไม่ต้องใส่นม ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ใส่ไข่ อันนี้คือทำเผื่อไว้ตอนกินเจ เผื่อตอนกินเจมันก็เอามาทำแบบนี้โดยที่ไม่ใส่ไข่ ทุกครั้งก็จะมีใส่ไข่ เพราะมันจะอร่อย แค่นี้เอง ง่ายๆ เห็นไหมคะ คนๆๆๆ แล้วก็ไปใส่ถาดอบ แล้วก็อบ แค่นี้เอง ง่ายเลย ไม่ได้ใส่อะไรเลย แค่นี้เสร็จ โอเค ไปอบกันนะคะ เดี๋ยวตัดถาดอบ ตอนเราเรียบร้อยแล้ว ถาดอบของเรา ใส่ไปเลยง่ายๆ เสร็จแค่นี้เอง ง่ายๆ